นี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ ของท่านประธานหมวดทั้งห้าท่านนะครับ โดยเกณฑ์ของเราเนี่ยก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ เกณฑ์นะครับ หมวดที่หนึ่งเนี่ยจำนวน ยี่สิบ เกณฑ์นะครับ ในส่วน สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จะเป็นจำนวน ยี่สิบห้า เกณฑ์ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เรามีการปรับปรุงเกณฑ์นะครับคำว่าปรับปรุงเกณฑ์ของเราความหมายในที่นี้คือปรับปรุงเกณฑ์ให้ทันสมัยขึ้นนะครับ สอดคล้องกับข้อกฎหมายที่ออกมาใหม่ๆนะครับ รวมถึงการที่เราจะได้ปรับปรุงคำชี้แจงนะครับ เอกสารหลักฐาน ที่จะให้ทางตัวแทนอาคาร หรืออาคารที่เข้ารับการประกวดเนี่ยส่งมานะครับ ตอนนี้ถ้ายอดล่าสุดน่าจะประมาณสัก หกสิบเก้า หรือ เจ็ดสิบ แล้วครับ คุณจ๋าโทษที
เจ็ดสิบค่ะ
อ่า เจ็ดสิบ อาคารแล้วนะครับ อ่า ในส่วนอาคารของที่เป็นแต่ละประเภทนะครับ เราก็มีเกณฑ์ชี้แจงอยู่ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ การชี้แจงเกณฑ์เนี่ยก็จะไปในลักษณะสำหรับอาคารที่เคยเข้าร่วมการประกวดแล้วเนี่ย ก็จะทราบเกณฑ์บางส่วนแล้วนะครับ ในที่นี้ประธานหมวดท่านจะชี้แจงเกณฑ์ให้ทั้งให้ครบทุกข้อนะครับ แล้วก็มีคำถามหรืออะไรสงสัยนะครับ ว่าในส่วนของหลักฐานเนี่ย ก็อาจจะประธานท่านอาจจะให้ถามในคราวเดียวหลังจากที่ชี้แจงเสร็จนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณจ๋าถ้างั้นเราเริ่มที่หมวดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าผอ.สมานนะครับ ซึ่งเป็นหมวดของการตรวจสอบอาคารนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านผอสมัครนะคะสำหรับหมวดที่หนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณจ๋าขอบคุณครับท่านประธานครับท่านดรชัยวัฒน์ครับ
ผอคะขออนุญาตนิดนึงค่ะ ค่ะก็คือในส่วนของผอเนี่ยผอก็จะพูดไปแล้วให้ ผู้เข้าสัมมนาที่ถามตอนสุดท้ายหรือถามตอนระหว่างทางคะจะได้เป็นกติกา
เออผมว่าน่าจะไอเอาให้ครบทั้งเกณฑ์ทั้งยี่สิบข้อนะครับเกณฑ์ยี่สิบข้อแล้วค่อยค่อยค่อยเปิดโอกาส ครับให้ซักถามนะครับมันจะมีข้อที่สัมพันธ์กันอยู่นะครับถ้าถ้า
โอเค
ถ้าฟังเกณฑ์ไม่ครบอาจจะมีอาจจะไออาจจะมันอยู่ในข้อถัดไปก็ได้นะครับคำตอบของท่านนะครับ ก็
ขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็ ขอบคุณทุกอาคารนะครับเราก็มีหัวใจเดียวกันนะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ถ้าเราทำอาคารทุกอาคารครับให้ปลอดภัยนะครับก็มีผลกับ ผู้ใช้อาคารนะครับแล้วก็ประโยชน์สาธารณะนะครับก็ถือว่าเป็นการ ร่วมกันทำบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่นะครับของทุกปีครับนี้ การประกวดอาคารก็ของเราก็ครั้งนี้ก็จะเป็นตรวจสอบ ออนไลน์ครับเช่นเดิมนะครับออนไลน์ตามเอกสารที่เราส่งมานะครับหลายอาคารที่มีชื่อเข้าร่วมก็น่าจะเคยเข้าร่วมตั้งแต่ตั้งแต่สมัย on onsite นะครับ onsite ที่ลงไปเดินครับครับ ของผมมีเกณฑ์ของ ปีสองพันสองพันยี่สิบห้านะครับอยู่ ยี่สิบ ข้อนะครับ อาจจะน้อยกว่าทั้งห้าหมวดนะครับ ครับของหมวดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ เน้นทางด้านกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ การปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งเราก็ถือว่ากฎหมายได้ ผ่านการตรวจสอบการออกมานะครับ แล้วก็ให้เป็นมาตรฐานสากลใกล้เคียงกับสากลครับมากที่สุดถ้าเราทำตามกฎหมายก็อาคารก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับ ผมก็จะขอเริ่มเกณฑ์ ครับเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะครับเกณฑ์ข้อที่หนึ่งเกณฑ์ทั้งหมดยี่สิบข้อนะครับถ้าท่านที่เคยเข้าประกวดแล้วก็จะมีข้อยี่สิบนะครับครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ผมจะไป ไปแจ้งในในข้อที่ยี่สิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะครับ การยื่นรายงานตรวจสอบอาคารต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ท่านนำหลักฐานนะครับคำขอนะครับคำขอนะครับ ไม่ใช่สำเนาใบรอหนึ่งนะครับ เป็นคำขอที่ท่านได้ไปลง รับนะครับ ที่มีเลขลงรับจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ในปีสองร้อยหกสิบ หกนะครับ ก็ถ้าท่านมีสำเนาใบลงรับ ส่วนนี้ก็จะได้จะได้คะแนนในครับในข้อที่หนึ่งครับ วันนี้ก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านที่เคยเข้าแล้ว แล้วก็ท่านที่เข้าใหม่นะครับ ก็ข้อถัดไปนะครับ ยื่นรายงานการตรวจสอบอาคารต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นปีสองร้อยหกสิบเจ็ดก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาพถ่ายคำขอนะครับ ก็ก่อนสิ้นปีนะครับ วันทำการราชการหรือที่หน่วยงานทางราชการเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะรับเอกสารท่านนะครับ ก็เกณฑ์ข้อหนึ่งข้อสองนี่ก็สัมพันธ์นะครับ เป็นหลักฐานการยื่นของสองปีต่อเนื่องครับหกหกหกเจ็ดนะครับ ขอข้อถัดไปครับ อาคารได้ทำจัดทำแบบแปลนเพื่อการตรวจสอบอาคารนะครับ ตามแนวทางสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารนะครับสำหรับประกอบเล่มรายงานการตรวจสอบอาคารที่ยื่นต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ในในส่วนนี้อาคารท่านที่มีขนาดไม่เกินสี่ชั้นนี่ก็ท่าน ท่านก็ส่งมาตามแปลนที่มีนะครับ
ไม่ขึ้น
แต่แต่แปลนอาคารที่เกินสี่ชั้น
ไม่ ขึ้น
ท่านก็
แชร์
ส่งเฉพาะชั้นที่สำคัญที่สุดของท่านมาสี่ชั้นนะครับ
มา ต้องแชร์ยังไงเนี่ย
ชั้นที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์
เนี่ย แชร์ที่นี้ดูได้
ตู้ control fire alarm ไฟปั๊ม generator
นี่ก็พูด
ห้อง control อะไรต่างๆที่ท่านคิดว่าสำคัญที่จะเป็นมีประตูเส้นทางหนีไฟอะไรต่างๆที่องค์ประกอบครบ
นี่พูดเลย พูดปั๊บ
หรือสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่ปลอดภัยที่สุด ท่านก็เลือกส่งมาสี่ชั้นนะครับ กรรมการก็จะดู ดูสำเนาแบบแปลนที่ท่านส่งมา อันนี้ก็เน้นเน้นว่ามีผู้ตรวจสอบอาคารรับรองนะครับ รับรอง รับรองลงวันที่ลงอะไรครับ ก็ลงลงวันที่ให้ใกล้เคียง กับปีปัจจุบันนะครับ ขอให้ ผ่านการตรวจสอบของผู้ตรวจสอบอาคารรับรองมานะครับแล้วก็ขอให้ชัดเจนนะครับ ก็ไม่เบลอไม่อะไร ส่วนนี้สามารถซูมดูได้นี่ก็ จาก การตรวจของปีที่ผ่านมาข้อนี้ก็ได้คะแนนเกือบทุกอาคารนะครับ ก็ให้มีไฟไฟปั๊มลูกศรเส้นทางในตู้ไฟไฟ exit อะไรต่างๆนะครับข้อนี้ก็เป็นข้อที่ที่ได้คะแนนไม่ยากครับ ทุกทุกอาคารก็ก็น่าจะได้ครับ ขอข้อถัดไปครับ ข้อสี่นะครับอาคารจัดหาผู้ตรวจสอบอาคารนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับใน ออกใบสั่งซื้อนะครับใบ พี โอ เนี่ยก่อนสิ้นไตรมาสที่หนึ่งนะครับก่อนวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมเรานะครับก็ มีมีใบ พี โอ มีใบสั่งจ้างหรือว่าใบที่เอกครับเอกสารที่ถือว่ามีการลงนามว่าอนุมัติจ้างสั่งจ้างอะไรต่างครับตัวนี้เป็นเป็นหลักฐานหัวกระดาษของท่านอาจจะข้อความแตกต่างกันไปแต่ขอให้มันมีข้อความที่ตกลงจ้างนะครับตัวนี้ก็ได้คะแนนไม่ยากเช่นเดียวกันครับ กับข้อถัดไปครับครับก็เป็นข้อห้าครับ อาคารได้จัดหาผู้ตรวจสอบอาคารนะครับโดยมีการแบ่งการตรวจสอบอาคารในปี หกเจ็ดอย่างน้อย สามครั้งนะครับปีหกเจ็ดอย่างน้อยสามครั้งก็ จะขอดูจะขอดูหลักฐานนะครับหน้า มีหน้าสรุปของครั้งที่สองปีหกเจ็ดแล้วก็มีข้อสรุป การบทสรุปของครั้งที่สามของปีหกเจ็ดนะครับก็ถ่ายแล้วก็อยู่ในอยู่ในแผ่นสรุปนี้ก็ขอให้มีท่านมี wording นะครับว่าไปครั้งที่หนึ่งทับหกเจ็ดครั้งที่สองทับหกเจ็ด ครั้งที่สามครับทับหกเจ็ดแล้วก็ให้มีข้อความที่สัมพันธ์กันนะครับก็ไม่มีเนื้อหาที่ซ้ำกันนะครับครับ ขอเกณฑ์ข้อต่อไปนะครับ อาคารได้จัดหาผู้ตรวจสอบอาคารนะครับโดยแบ่งการตรวจสอบในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอย่างน้อยสามครั้งนะครับโดยได้รับเล่มรายงานเบื้องต้นครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแล้ว ข้อห้าข้อหกนี้ก็จะสัมพันธ์กันนะครับแต่ว่าข้อไอ้ของข้อที่หกนี่ก็คือปีหกแปดนี้ท่านอาจจะตรวจไม่ครบสามครั้งครับ เช่นเดิม ก็ขอ ถ่ายหน้าสรุปเล่มรายงานนะครับแล้วก็มี ถ้าใคร ไม่ไม่เอาครั้งที่สามนะครับของข้อนี้เพราะว่าครั้งที่สามของท่านในระหว่างที่จัดส่งเอกสารส่งอะไรนี้ ครับท่านยังไม่ได้ตรวจนะครับก็ข้อนี้ข้อห้าข้อหกก็ต่างกันตรงนี้นะครับข้อหกเอ่อข้อหกนี้จะไม่มี สรุปของครั้งที่สามนะครับ ก็ wording ก็น่าจะคล้ายๆกันครับก็ขอให้กรรมการตรวจเอกสารสามารถที่จะอ่านครับอ่านแล้วทำความเข้าใจได้ครับผม ขอข้อถัดไปนะครับ ใบสั่งซื้อสัญ สัญญาจ้างครับตรวจสอบอาคารปีไปรอหนึ่งนะครับอาคารท่านขอให้มีการตรวจนะครับแต่แต่แต่ในใบสั่งซื้อสั่งจ้างเนี่ยคงจะไม่มีว่าถ้าตรวจไม่ผ่านก็ไอ้ถ้าผลไม่ผ่านอันนี้ไม่ครับผมไม่ชำระเงินอะไรต่างๆนะครับก็คล้ายๆกับเราไปไปพบหมอไปพบแพทย์นะครับถึงแม้เราจะสุขภาพดีไม่ดีนะครับเราก็ต้องจ่ายเงินค่าตรวจค่าอะไรต่างๆนะครับก็ก็คล้ายๆกันนะครับข้อนี้ทุกทุกอาคารก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับใบ พี โอ นะครับก็น่าจะมีเฉพาะอาคารที่ที่ส่งเข้าใหม่นะครับส่วนอาคารที่เคยส่งแล้วไอ้ ตัวปรากฏเอกสารเงื่อนไข กับการชำระเงินนี้ไม่น่าจะมีนะครับก็ข้อนี้ก็ง่ายๆครับก็ก็ส่งเอกสารใบสั่งซื้อสัญญาจ้างนะครับเต็มแผ่นมาแล้วก็ขอให้กรรมการได้ซูมดูได้ทั่วทั้งแผ่นนะครับว่าไม่มีการผูกเงื่อนไขตัวนี้ไว้นะครับ ขอขอข้อถัดไปครับ สัญญาจ้างนะครับใบสั่งซื้อปีหกแปดได้ว่าจ้างผู้ตรวจสอบอาคารนะครับ จะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันเป็นสมาชิกสมาคมผู้ตรวจสอบอาคารนะครับ ก็ข้อนี้ก็ภาพถ่าย การการเป็นสมาชิกสมาคมนะครับท่านก็ ต้องได้พูดคุยพบปะกับไอ้ผู้ตรวจสอบอาคารครับก็ดูว่าณวันที่ส่งเอกสารท่านก็จะให้หมดอายุนะครับก็ขอให้ยังเป็นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันยังเป็นสมาชิกอยู่นะครับเพื่อจะได้การเป็นสมาชิกการรวมตัวกันของเรานี่ก็เพื่อจะได้สร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับไอ้เกณฑ์การตรวจอะไรต่างๆของอาคารก็จะได้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ เพื่อมีการจะ ผลักดันอะไรที่เกี่ยวกับแก้ไขกฎหมายก็จะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนมีกำลังนะครับแล้วก็ไอ้ ให้ให้อาคารทุกอาคารในประเทศไทยเราเป็น ในทิศทางเดียวกันนะครับข้อนี้ก็จุดวัตถุประสงค์ของการกำหนดเกณฑ์ข้อนี้ นะครับข้อ แปดนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับทุกอาคารที่ส่งก็ล้วนแล้วก็จะจะได้ครับจะได้ครับผม ขอข้อถัดไปนะครับ เล่มรายงานเบื้องต้นนะครับของครั้งที่หนึ่งปีหกแปดนะครับ มีคำแนะนำอย่างน้อยหนึ่งรายการนะครับก็ท้ายปีหกแปดนะครับท่านก็อาจจะ คำแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขอาจจะอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี้ก็จะกรรมการก็จะดูเฉพาะข้อที่หนึ่งนะครับก็เกณฑ์ข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดนี้จะสัมพันธ์กันนะครับ ก็ขอข้อสิบครับจะได้รู้ว่าสัมพันธ์กันยังไงครับข้อสิบนี้รายงานการตรวจสอบเบื้องต้นของปีหกแปดนะครับคำแนะนำจากผู้ตรวจสอบอาคาร ให้ให้ทำการปรับปรุงแก้ไขครับก็อย่างน้อยสามรายการนะครับสามรายการนี้ก็ นับรวมกับข้อเก้าด้วยนะครับก็นับรวมข้อเก้าด้วยท่านก็ส่งเฉพาะ หลักฐานรายที่สองกับสามนะครับก็แสดงว่าถ้าท่านมีคอมเมนต์สามรายการมีข้อแนะนำสามรายการนะครับท่านก็ท่านก็จะได้คะแนนทั้งข้อเก้าข้อสิบนะครับแล้วข้อที่สัมพันธ์กันอีกข้อหนึ่งครับขอเป็นข้อสิบเอ็ดครับ ข้อสิบเอ็ดนี้การตรวจสอบครั้งที่หนึ่งปีหกแปดเช่นเดียวกันครับถ้ามีคำแนะนำจากผู้ตรวจสอบอาคารให้ปรับปรุงแก้ไขอย่างน้อยห้ารายการนะครับห้ารายการนี้ก็ เพิ่มจากข้อเก้าข้อสิบมาอีกสองข้อนะครับท่านอาจจะทำในแผ่นเดียวกันก็ได้นะครับหรือคนละแผ่นท่านก็ถ่ายถ่ายข้อสี่ข้อห้ามานะครับรวมแล้วถ้าท่านมีคำแนะนำจากผู้ตรวจสอบอาคาร ห้าข้อนี้ท่านก็ได้สามคะแนนทั้งเก้าทั้งสิบทั้งสิบเอ็ดนะครับครับสามคะแนนนี้ก็ ครับก็ได้ไม่ยากนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นข้อถัดไปครับ เอ่อเป็นการตรวจสอบของครั้งที่สองครับของปีหกแปดนะครับ ก็สัมพันธ์กันนะครับกับสามข้อที่ผ่านมาถ้ามีคำแนะนำการปรับปรุงแก้ไขข้อคอมเมนต์ข้ออะไรต่างๆอย่างน้อยหนึ่งรายการนะครับข้อนี้ครับท่านก็ได้ไปนะครับท่านก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับ ข้อสิบสามก็จะสัมพันธ์กันครับการตรวจสอบครั้งที่สองนะครับถ้ามีข้อแนะนำอย่างน้อยสามรายการนะครับก็นับรวมกับข้อสิบสองด้วยนะครับแต่ท่านก็ส่งหลักฐานเฉพาะ ข้อที่สองกับสามนะครับถ้าไอการตรวจสอบครั้งที่สองปีหกแปดเนี่ยมีคำแนะนำสามรายการท่านก็จะได้อีกสองคะแนนครับทั้งสิบสอง สิบสามรวมกันครับแล้วก็จะสัมพันธ์กับข้อสิบสี่ครับข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสี่ถ้าเล่มการตรวจสอบเบื้องต้นครั้งที่สองทับปีหกแปดนะครับมีคำแนะนำจากผู้ตรวจสอบอาคารนะครับอย่างน้อยห้ารายการนะครับ ก็นับรวมกันสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับท่านก็จะได้อีกอีกสามคะแนนนะครับแสดงว่าคำแนะนำของสองปีก็คือปี คำแนะนำของครั้งที่หนึ่งครับและครั้งที่สองนะครับสอง สองครั้งเนี่ยฮะสองครั้งที่เป็นสิบข้อนี้ท่านก็จะได้คะแนนหกคะแนนนะครับก็ ก็แค่ได้มีคำแนะนำครับมีข้อมีข้อคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยข้อนี้ก็น่าจะได้จะได้คะแนนไม่ยากครับ ก็จะไปสัมพันธ์กับข้อสิบห้าครับผมขอเป็นเกณฑ์ข้อสิบห้านะครับข้อสิบห้านี้ผู้มีอำนาจลงนามนะครับรับทราบต่อความเห็นหรือคำแนะนำ ครับในบทสรุปนะครับ ที่ปรากฏในข้อ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ถึงข้อ สิบสอง ครับข้อเก้าถึงข้อสิบสองครับที่ ครับที่คำแนะนำของการตรวจสอบ เก้าถึงสิบสองนะครับท่านถ้ามีผู้มีอำนาจลงนามรับทราบท่านก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนนะครับ ก็เราก็ถือว่าถ้าผู้ตรวจสอบแนะนำไปแล้วทางตัวแทนเจ้าของอาคาร ยังไม่รับทราบก็ถือว่า มันยังไม่มีผลนะครับต้องต้องเจ้าของอาคารต้องก็ต้องรับทราบด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเกณฑ์ถัดไปครับ ถัดไปเลยครับทีนี้ก็หลังจากมีคำแนะนำแล้วครับท่านได้ทำการปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของผู้ตรวจสอบอาคารนะครับ จะเป็นครั้งที่หนึ่งก็ดีหรือครั้งที่สองก็ดีเป็น ของปีหกแปดนะครับที่คำแนะนำไปทั้งหมดสิบข้อนะครับถ้าท่านแก้ไขเป็นผลสำเร็จหนึ่งรายการนี้ก็ท่านจะได้ท่านก็จะได้คะแนนข้อนี้ไปครับ ข้อสิบหกนะครับแก้ไขเป็นผลสำเร็จครับหนึ่งรายการนะครับ ส่วนข้อสิบเจ็ดก็จะต่อเนื่องกันครับถ้าคำแนะนำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่สิบข้อครับที่ผ่านมานะครับถ้าท่านแก้ไขเป็นผลสำเร็จเป็นรายการที่สองนะครับท่านก็จะได้ข้อสิบเจ็ดครับอีกหนึ่งคะแนนนะครับ จะดึงท่านจะดึงอะไรที่แก้ไขง่ายในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เรียงลำดับนะตัวไหนที่ท่านแก้ไขได้ก่อนก็ครับก็แสดงหลักฐานนะครับ สัมพันธ์กับข้อสิบแปดครับข้อสิบแปดก็ยังอยู่ในการแก้ไขเช่นเช่นเดียวกันจากคำแนะนำครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองของปีหกแปดนะครับถ้าเป็นผลสำเร็จสามรายการนะครับท่านก็ ส่วนที่แก้ไขครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยรายการไอ้รายการที่หนึ่งรายการที่สองที่สามนะท่านก็มี before after นะครับมีภาพก่อนที่ทางผู้ตรวจสอบเขาคอมเมนต์แล้วก็มีภาพที่ท่านได้แก้ไขแล้วนะครับแสดงว่าท่านได้แก้ไขแล้วเนี่ยมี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 หลักฐานการแสดงท่านก็ได้คะแนนไปนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับอันนี้แล้วก็ข้อต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับข้อสิบเก้านะครับถ้าท่านแก้ไขเป็นผลสำเร็จรายการที่สี่นะครับจากทั้งหมดข้อคอมเมนต์สิบข้อนะครับหรือหรือข้อคอมเมนต์ที่ ที่ที่ปรากฏในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับถ้าเป็นผลสำเร็จข้อสิบเก้าท่านก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับอันนี้ก็ให้เป็นคะแนนครับให้กำลังใจในการปรับปรุงแก้ไขได้ทันท่วงที นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ข้อสุดท้ายครับเป็นเกณฑ์ข้อยี่สิบนะครับเอ่อมันจะปีที่แล้วที่เข้าประกวดอาจจะรู้สึกว่าจะมีเรื่องการติดตั้งใบรอหนึ่งนะครับหนังสือรับรองการตรวจสอบอาคารไว้ที่เปิดเผยนะครับ ก็พอไปทบทวนเกณฑ์กันแล้วคณะกรรมการก็คิดว่าบางอาคารก็ไม่ได้ใบรอหนึ่งนะครับเพราะว่าเราหลักฐานเฉพาะการส่งก็เลยตัดเกณฑ์ข้อยี่สิบเดิมไปก็จะไม่มีเกณฑ์ใหม่ก็คือประกาศเจตนารมณ์นะครับนโยบายเจ้าของอาคารนะครับให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหมดในอาคารนะครับในการบริหารจัดการอาคารรับทราบว่า ต้องดำเนินการกำหนดวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารการปรับปรุงอาคารการต่อเติมอาคารการดัดแปลงอาคารนะครับท่านต้องทำให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎกระทรวงฉบับที่ออกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเกี่ยวกับการกำหนดวัสดุที่ใช้ในการ ก่อสร้างอาคารประเภทควบคุมการใช้นะครับ ข้อข้อนี้ก็ขอให้ท่านมี ประกาศนะครับหลังจากที่หลังจากที่กฎกระทรวงออกมาปีสองพันหกท่านประกาศหกเจ็ด หกแปดก็ได้ครับมีลงวันที่ระหว่างหลังที่กฎหมายออกหก เจ็ด หก แปดนะครับถ้าท่านประกาศแล้วก็ติดไว้ที่เปิดเผยหรือมีหลักฐานการประกาศหรือมีการเซ็นรับรองอะไรการการรับทราบการลงวันที่การเผยแพร่ต่างๆครับก็ ภาพถ่ายไฟล์ที่เป็น JPEG แล้วก็ลงนามโดยผู้มีอำนาจนะครับในปีสองพันหกสิบเจ็ดหรือหกแปดข้อนี้ก็เป็นการส่งเสริมนะครับเป็นการส่งเสริมการใช้ค่าวัสดุนะครับ ก็ถ้าถ้าวัสดุเราทนไฟนะครับได้มาตรฐานก็ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ต่างๆนะครับระยะเวลาในการที่จะหนีออกจากอาคารมันก็ปลอดภัยขึ้นครับก็มีการหน่วงเวลาการลุกลามไฟมันก็จะช้าลงนะครับการลุกลามไฟก็ช้าลงก็เป็นผลของการกำหนดเกณฑ์ข้อนี้ขึ้นนะครับ ครบทั้งยี่สิบข้อแล้วมี มีเจ้าของอาคารหรือมีเอ่อครับท่านใดครับครับมีข้อสงสัยไหมครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานชัยวัฒน์ครับท่านประธานโครงการท่าน คุณจ๋าครับ
ครับ
มี
ก็
ครับผมมีใน inbox มีไหมครับมีมีในแชทไหมครับ
ใน inbox มีคำถามไหมครับโทษที ไม่น่าจะมี
อืม เกินเวลานิดหน่อยนะครับเกินเวลากินไม่รู้ไปกินเวลาของเกณฑ์ทางอื่นแล้ว ครับ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับ
หน้าที่มีผู้ตรวจสอบอาคารคอมเมนต์แต่ละข้อไว้ตรงนี้ต้องมีลายเซ็นรับทราบกำกับในทุกหน้าถูกไหมคะ
อืม ไม่ ถ้าไม่จำเป็นครับท่านเพราะว่ามันจะปรากฏในจะปรากฏในบทสรุปแล้วครับถ้า ถ้าท่านมีถ้าท่านมีลายเซ็นรับทราบตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ในบทสรุปแล้วครับตั้งตั้งแต่ในบทสรุปอะครับ อืม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมยินดีครับยินดีครับ
ครับขอสอบถามครับ อ่ะ กรณีการจัดจ้างไตรมาสที่หนึ่งอะครับอ่าสำหรับโครงการผมอะครับไตรมาสที่หนึ่งของผมคือเดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาอันนี้ยังเข้าเกณฑ์อยู่ปะครับ
เอ่อ ถ้าก่อนสามสิบเอ็ดมีนาสองพันสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อถ้าท่านจ้างไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็ไม่มีปัญหา ครับท่าน ครับบางบางอาคารนะท่านอาจจะจ้างมาแล้วหนึ่งปีสองปีท่านอาจจะจ้างคราวละสามปีแล้วนี่ก็ถือว่าท่านออกก่อนสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ก็ก็โอเคครับท่านครับยินดีครับผมยินดีครับอืม
ได้ครับ
อืม อืม
ในในในแชทมีคำถามข้อยี่สิบครับ ในแชทมีคำถามข้อยี่สิบเอ่ย
อืม เดี๋ยวผมเปิดดูข้อยี่สิบนะครับข้อยี่สิบสามารถปริ้นกฎกระทรวงให้พนักงานอ่านแล้วให้พนักงานลงนามรับทราบใช่ไหมครับ ก็เอ่อจุดมุ่งหมายก็คือให้ผู้มีอำนาจของเจ้าของอาคารนะครับเป็นประธานเป็นผู้อำนวยการเป็นต่างๆที่มีอำนาจเอ่อในการสั่งออกแบบสั่งควบคุมงานสั่งบริหารอาคารสั่งการตรวจการจ้างนะครับให้ให้ให้ท่านเป็นผู้ ลงนามนะครับแล้วก็มีตัวแทนของเจ้าของอาคารสักเอ่อไอ้ หรือว่าไม่ไม่มีตัวแทนก็ได้ครับแต่ขอให้ท่านมีลงที่ว่าท่านได้ได้ติดประกาศนะครับขอให้ผู้มีอำนาจสั่งนะครับเพราะว่าถ้าเรามองว่าถ้าถ้าผู้มีอำนาจสั่งนี่ก็ผู้ ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ก็ก็น่าจะเป็นแบบตามนะครับ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมได้ยินครับผม
ครับเข้าหนึ่งจุดศูนย์สามอะครับแบบแปลน แบบแปลนเนี่ยเพื่อการตรวจสอบอาคารตามแนวนะครับ
ครับ
แบบแปลนตัวนี้เนี่ยผมเอามาจากเล่มอ่าตรวจสอบอาคารได้ไหมครับ
เล่มตรวจสอบอาคารได้ครับท่านครับแต่แต่ครับผมแต่คงไม่ใช่เป็นเป็นเป็นแบบแปลน structure เอ่อเป็นแบบ architect หรือแบบไฟฟ้าธรรมดานะครับมันต้องมีองค์ครับองค์ประกอบของเส้นทางหนีไฟประตูหนีไฟหรือว่าเป็นอุปกรณ์ตู้สายฉีดพวกอะไรนะครับเอ่อถ้าถ้าท่านเอาแบบเอา
อ๋อ อืมอืม
as-built มาหรือเอาไอ้แบบเพื่อการก่อสร้างมามันก็จะไม่มีปรากฏกับสิ่งเหล่านี้ครับก็ก็ก็ขอให้เป็นเป็นเป็นแบบที่เป็นเป็น
อ่าครับ
เป็นภาพรวมของไอ้ของความปลอดภัยนะครับของ
ต้องมีเส้นทางหนีไฟใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ใช่ครับเอ่อเวลาท่านตรวจสอบอาคารท่านก็จะเอ่อตรวจที่เป็นสำคัญก็คือตู้ control fire alarm ตัว เอ่อ fire pump ตัว generator ตัว fire exit ประตูหนีไฟของท่านทิศทางต่างนะครับครับถ้าเป็นแบบแปลนพื้นธรรมดานี้อาจจะไม่มีเอ่อเส้นทางหนีไฟครับผมส่วนนี้อาจจะไม่มีตู้ control fire alarm อาจจะไม่มี ตู้ fire hose พวก fire hose cabinet อะไรนี้มันอาจจะหายไปนะครับก็ ก็ก็ขอให้ในส่วนที่เกี่ยวกับความปลอดภัยก็ขอให้ท่านเอามาระบุไว้ในแปลนแล้วก็เลือกเลือกแปลนที่องค์ประกอบครบที่สุดนะครับในครับในสี่ชั้นท่านในสี่แผนท่านยกเว้นท่านมีชั้นเดียวนะครับก็ก็ก็
ครับแล้วแล้วต้องมี
เพิ่มเติมมาให้ครบแล้วก็ครับผมลงนามรับทราบไอ้ลงนามรับรอง
อ๋อลงนามรับทราบ
ครับผมไอ้โดยผู้ตรวจสอบอาคารนะครับครับเป็นสาระสำคัญเลยครับถือว่าผู้ตรวจสอบอาคารท่าน ท่านได้ไปไปไปรับรองและตรวจสิ่งเหล่านี้ว่ามีจริงแล้วนะครับอยู่ตามผังตามบริเวณจริงนะครับก็ถือว่าเป็นแปลนปัจจุบันนะครับถ้าถ้าผู้ตรวจสอบลงนามรับทราบนะครับทางคณะกรรมการก็ ก็ถือเช่นนั้นครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับท่านครับ
ครับขอสอบถามเพิ่มเติมครับ
ครับผม
กรณีเอ่อในการตรวจสอบอาคารเนี่ยของเราเนี่ยถ้าเกิดครั้งที่สองเราเราตรวจไม่ทันตอนที่ส่งหลักฐานเนี่ยแสดงว่าคะแนนในข้อสิบสองถึงสิบสี่นี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ของปี ของปีหกแปดนะครับท่านครับ
ครับผม
ของปีหกแปดสองสี่ ครับผม
อือฮึ
ไม่ไม่ได้ครับท่านครับก็ก็ก็ต้อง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 ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแล้วครับท่านครับ
อือฮึ
ต้องต้องครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแสดงว่าระหว่างการจะส่งเอกครับเอกสารนะท่านก็อาจจะเร่งรัดผู้ตรวจสอบที่ท่านได้ตกลงกันไว้นะครับให้ให้เข้ามาเร็วนิดนึงครับท่านครับตอนนี้ยังทันอยู่นะครับท่านใช่ครับครับครั้งที่สองก็น่ายังทันอยู่ครับเข้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยังทันอยู่ครับ
ครับผม ครับผมพอดีว่าผมเพิ่งส่งครั้งแรกแล้วพอดีเพิ่งทราบข้อมูลนะพอดีเพิ่งเริ่มทำสัญญาเข้ามาตรวจสอบอาคารนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วแล้วก็พอดีสอบถามฮะเรื่องไอ้คำแนะนำกับข้อเสนอแนะแสดงว่าถ้าข้อเสนอเสนอแนะน้อยเนี่ยแสดงว่าเกณฑ์สมมุติว่าได้สักสองข้อเสนอแนะเนี่ยแสดงว่า เอ่อข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดก็จะไม่ได้เพราะว่าข้อสิบกับสิบเอ็ดเนี่ยต้องอย่างน้อยสามกับห้า
ครับผมครับผม
แสดงว่าสองข้อนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมท่านครับ
โอเคครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันตรวจแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยตรวจแล้วข้อเสนอแนะเราไม่ถึงนะ
อืม
จากการไฟฟ้าครับผม
ครับผมเอ่อก็แนะนำว่าเมื่อผู้ตรวจสอบแล้วก็ไอ้ถ้ามีการคอมเมนต์เยอะๆก็เหมือนกับมีการสื่อสารกันอยู่ครับกรรมการทางเกณฑ์คนนี้ก็มองว่า ถ้ามีข้อเสนอแนะก็เหมือนกับเอ่อผู้ตรวจสอบอาคารก็จะตามดูว่าแก้ไขหรือยังครับครับผมในการมาตรวจครั้งที่สองที่สามต่อไปครับก็เหมือนครั้งแรกหรือครั้งที่สองมาคอมเมนต์ไว้ครั้งที่สามก็มาตามเก็บรายละเอียดว่าเออ ตามที่สั่งให้ก็ยังมีการ connection กันอยู่ยังมีการสื่อสารกันอยู่อย่างใกล้ชิดอย่างนี้ครับ
ไม่เพราะว่าของผมตรวจมาประมาณหกเจ็ดปีแล้วฮะเพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆฮะ
อืมอ๋อครับครับ
เพราะเราแก้ไขตลอดนะฮะ
ครับผม
มันก็จะหาข้อเสนอแนะยากฮะ
ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณคำถามครับยินดีครับ คุณจ๋าครับท่านประธานชัยวัฒน์ครับท่านดรชัยวัฒน์ครับนะครับไอ้ลุน จากแปดจุดสามศูนย์ ก็ไม่รู้ไปกินเวลาท่านอื่นหรือเปล่านะครับ
น่าน่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งครับสำหรับหมวดหนึ่งนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ คุณจ๋าครับอ่าท่านคุณ